อะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อมนันนี่จุ่มซีนพ่อแม่พี่น้องเด้อกิทาชจีจุ่มซีนกิทาชีซีงง่วอ่ะทีพี่น้องทั้งหลายมากินข้าวน้ำกันอ่ะกินเผ็ดเยังนี่ก่นนกอนพักกี่ปังหนึง ม่เป็นน้องพักในสวนตู้ได้ต yup. ัดหญ้ทุกครั ja. ้งที่เนางโอ้กอนะเดสิเียก็จะเส็จนหแลวเลยโกินเ้อไคยังัจาคนเป็นคนกินอแล้วกินยากินเขากินย Money kìa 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 im kìa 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 tụi kìa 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 นืตุยมันจะเกิดนะตุยเนี่ย่ไมเมอยนนนตุ่ตุ่นหมมาเขานี่นะบดไปการนี่ยบกินได้คดไปการกินอย่รมอใส่ พักวันเสาร์บรูดที่แยกวันเสาร์พ่อแม่ไปนเนอ้องมีงานดังงานศุกร์รปีเปิดปีเลยไม่มีงานปีแรยกยนนงังใครหนาะหนึ่งปีแล้วบโบเรซิโลได้ปีแล้วคนเป็นสิบเลยนักนัก,นกปีนี้นักลายเดินง,งานเดือนนั่นนักลายหนาว เพ็ดเพ็ดประไซหน่อยได้ไหมเพ็ดเชยหมอจุ่มบมได้ซื้อคนลาหม้อมีอยู่หมอจุ่มมันแบบนันไม่ได้เสียยใช้ทานหม้อหุงข้าวก็โอเคกูแม่ไปแล้วเข้านางกิดได้มันย่ีอืมี่ยูจีนกเดือพรล้วก็หมออันดาชิน้ก็ จุ่มน้ำหอ,อมเพชรเพชพรเป็นสารัเพวกเจะกินกันกะกกระว่ามักเพชรแต่ว่า,า,วน,าน่นในาใช่ตอนนี้นสเสียดกับแพ้เพร่อยากจุ่มจุ่มให้เคยนี่วกทหมักตอนไหนใช่เบียร์กัได้ืเาบ่มีเบีเยรนะ์นั่นม่แช่ บัดไวเซอร์เหรอจ๊ะบัดไวเซอร์อ๋อจะใช่รึกระดับหรืเหนว่บัดไวเซอร์จุ่มอันนี้ไม่ต้องเลนบัดไวเซอร์พี่น้องคะเน็ตจุ่มสินดาจินจุ่มสินใส่เบียร์เจ้าน้อยบม่ใช่ลายหรอกบั่ขี้ขุนไมใช่วันนี้ใช่ตัวแข็งกันได้ตัวดีเป็นบันทั่เกิดพี่น้อง ป,นป,นนปีนี่ปีนี้ครอู่มปะก่อนหนึ่งมบันกนทานุกนกันกูบุกินก็ฟังกูบุกินันลอันนี้เอาไหนแม่ยังปเจี๊ยบหัวมันก็อยากสบายเป็นไรป็นี้เมื่อไหะกูชอไปเจียบหัวมามามาปิดนะิ้งไม่เรียนเไรเลือดกระแซตัวนันไหนคุกกมา,า,า,มากชุกได้ มักกินริบหมักระบบติแดงบวบอนหารชุกวัน <ช úc S 2> มันหยาบโหมามาดๆตัวมันหมักกินเิชุกชัตัวีกินกันวะก็จะกินอย่างไรคะอืมชิบิ้งๆะกินน้ำยากงก็กินน้ำแกงก็ สินอยู่ในกระป๋อสินมุนอันนั้นถ้าเห็นหน้ดูกินตัวกขเปียกก็ได้น้ำมัให้เลยถึงพี่ถึงน้อง 14เลยบอกว่าพังลาวพังไทยต่างประเทศนอกพังลาวพังไทยต่างประเทศคือกันอยู่ใส่เกลียวแจนอนพ่อแม่เป็นน้องคิดนอสคิดถึงกันที่เก่านี่ยนะกินน้ำยาก่อนพี่น้องไหมยาตุ้งยาเังไงเขาบอกเลยยายังแต่ออกขึ้นหน่อเนะถุงเขาอ้อกันเอา เด็ดไข่เค็มก่อนต้มไข่ก็นุ่มมากแล้วกต้มเนาะหัวไข่ดิบแล้วเนาะบริโภมเนาะน้ำม่นอีกทางล้างเลยพี่เนาะอันนี้เป็นเมืองร้างเป็นแบงแบงอ้าจุ่มสีนะยังม่ได้กินยังดอกอยู่กินจักหน่อยกินลายนี่บ่กเบิดเริด t ต้นไหมก็ <ừ. S 1> ได้น้อยเดียนะบ่เดิหลาบศีนไปหันดเจ้ากินเนาะมีนานมาก,กินหล,ลับศีรไก่ับหมูกินข่าวเล้อพี่นอ้องอาสบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องด้อนมา,มาก,กินข้าวน้ำกันกินดาจุ่มสีรมัง ัก็อากวกิชุอะัดง่กไมััดปลูกน่าได้มันก็บมีแต่หมดเอาคนไปกินบดาักสลัดนี่ยพี่ในสีปลูกรองเมืองมักพันแต่มัก มักพันเะมักพันกับกระปุกกระป๋าด้วยว่าพันหนมพันยามากุ้นผมบสู้กินกินทุกการนั่นะบเท่าสิกูบอกเลยว่ามันก็แก่ไปนึ่นตรงนี้เขา่่นนปัจนนี้นะรอีนพี่น้องสิไรเพราะว่าจรงเยบุ้นีนนน่นะเป็น

คำบ่งไงเลยค <laughs> ำ <laughs> ตาสัวคำตาดูน <laughs> น้ำโบว่ากันนะวก็ไม่นนเป็นนัวข้นม้อยมันบูแซ่บเลยมขมตาสวดเลเพชรเย็เนโบาเบาโนโ่เรากินนะคำใหญ่ๆแซ่โบโนโ่เราก็เป็นเองหน่อยเพา่อให้กรเทาะละคุณกำลังกินได้สัหรนะัะคือเฮาตะกี้นะั้นยังน้อยตกงดูแค่หน้อยสาซสามที่เป็นหน่อย เท้าเราก,กินกนะแซ่บคำใหญ่ไปเบื้องอยากนำแต่เขาเบื้องเรากินกันยังยากนำเดินพักหนี่งมากพักนี้กันมากไว้

มันคิดเรื่อลดไปหมดนึ่ในเรืองที่ลูกสามากอดามันจะออกเกาะหะอายอรูข่อยนะที่น้อยไม่ถามแวนี้อายเกาะเม่ไอไหร่ยูทูบเนี่ยยังอขควักไปเรื่อยๆเราเหตุได้ นะเป็น,นะะคนนะเป็นยังไงมันเอาจะเป็นคนมันยังอายประมานจะเราออกไูทูเป็นคนกังอายอ Thực hạ có đi chung lại cái nhạc đây Nhạc đây ừ. Qua từ những bộ nhạc đây bố xin nên bộ nhạc từ đấy Bộ nhạc có đi kia Thực xin nhận mình thì sắn Em bỏ sẵn Đúng à, ừ. rồi đây Ở bộ bộ sắn sắn này sắn này cái hẹn ổn của nền thật Sẽ phát can để sẽ sợ Ừ ขึ้นอ,อยากเลยซื้อซีนมาจุ่มว่พักราะแต่จะพักลายๆจฉีดหน่อยๆพี่น้องด้ใช้ลายฉีดบีตอนมนะัน่ะน่ะกินพันข้าปุ้นนะบ้านเนี่ยมาพันข้าปุ้นพันเมียงเ,เขาได้เมียงเขาเอามาเขามี จะเอาไมหล่อไูน่ากนี่และรือหล่อแบบนอ้นอเอเอาหนังหายดื้อไปเนยนาแล้วให้อยยดแปลงหากับด <c oughs> ูกก็จะหายก่อนจะอยู่เพื่อนกุดขาดบ่จุ้ขาด ý thức hạt thức ý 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 thức บึงพ so well. ี่น้องเอจีพังลาวพังไทยเนาะอ่อนทางตะเทศลาวเขานอนทางระเทศลาวประเทศไทยเยียบจังเงีาบด้วยเหื่อใช่ไหมบ่งญาติพี่น้องกินท่านกินนี่เพิ่บน้อยสะอยู่น้าสงสารตรงดุตรงด้านเนาะเมืองนอกแบบโบเป็นไม่นั่นได้แต่แม่พี่น้องก็มีอากาศเย็นอากาศ้อนเงียบ้อนิ่งเงียบมอนแบบแรกต้าไม่เอ บ่หอนมันก็บอะไรหอนหลายอหอนอยู่มันเหอนหลายแบบนั้นบนหันอันนี้อยู่ในเพื่อแต่ปากปากปากอยู่คือนโคดหอนูมึงเนาะบ่หอนแหงกว่านั้นเนาะไอ้คืคเนี่ห่อนอยู่อยู่พอดีาหอนอยู่เอยู่ย่งนบ่หอนดับน้าวด้วยค่ะ คาิปนี่ห่อน hmm. อยู่วันพอดีดาห่อนห่อนดีดห่อนได้ห่อนแบบอยูเบืองหนาวเลพี่นอ้องใชแต่พักการดเดแมนบ่นห่อนนีบ้าแหาพักการดเดยนแมนมันกินโกว่ยของหมดเก็บมาหลายยออยูได้ nè đi bây chị Hà hay năn luôn bây giờ đại là. điều không đi Này điều đây à. nói điều đấy bọc thịt, thịt เจ็ดี่พังลาวของไทยดินบุญปีใหม่กะละวัดระวังเด้อญาติพี่น้องขับรถขับรางให้ใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยถ้าพาดมาจบโรดลำบากญาติพี่น้องตายกันเรียนโตคนนี้เมารถต้องขับรถลางเปลี่ยนคนอื่นครับพี่น้องเปลี่ยนคนอื่นครับโหลดขนันเราอย่าไปขับอย่าไปดื้อครับต้อศงศึกษาชีวิตทั้งเนี่ย

เม้มาเขาให้ยูในบ้านเจ้าบอกให้ขับรถไปหันไปนี่พอมาเขีนมันตามมู่ตามคู่หรือเพวื่อตาตายเด้อก็ทรมานกฎหมายมายูมิกาเขาบ่อยครับกฎหมายเขียนคัดดูมึงน้องนะเรื่องกินเหล้ากินยาขับรถนะอยปั๊กเล้วไปเอาแร่ลูกดัน แตจะกินทั้งขันเมาขวดหนึ่งกระเพาะและ้วขวดนน่อยๆต้องมีการอันตรายให้การก็ให้กินเป็นกำหนดขันเมาหรือคือใบยืนเงือบใบใบใส่จุดสวงจะได้ไปจ,จะม่สิครับรถรถปนรอบพไปบุหรีย ทีนก็กรบ,บาเจ้าเล้นอ,อน้อยบ่ยากบกินเหลากินยานมุกติตาหารกันกินบจะเบิงเขาจีนโดอบองตะโดเนนะดเจ้าครับนาเด้เรนะะเขาพูจักนะบิววซเจ้าละเขาคับโดดมันโดดมันคนอกมันคืบริษัคับเทียมเนาะยานไหมน้อยเพรา่าื่อนะ ันยังนีปัญหาเห็นมนีปัญหาอินสรังเจ้าก็ขึ้นนี่บาทเนี่ยโมเมนท์ที่จับละลาได้พ่อแม่เป็นน้องประกันภัยเจ้าขึ้นเขาเย็ดในเจ้าลากกันแหละหลุดก็ได้ไปไทยเอาหลุด,ดก็ได้ไปไทยอีกพันถูกเอาเราได้ไปไทยเอาเขาว่าเท่าไรก็ได้จ่ายตัวตอนนั้นเนี่ยเจ้า,าพาดผิดกฎหมายเขา กินข่ามันเนี่ยกับแฉะดีอะไรพี่น้องพ่อจะกินไหมเนึ่เนาะพ่ออะไรพ่อจะจุ่มในซอสใหม่มาเลนเบิดหน่อยเลยกินมันเบิดเนยได้ปีใหม่อยู่แล้วอันน,นี้น <laughs> นเก็เดปีใหม่ย,ย,ม,ย,ม,ยมิกาพี่น้องเดอ้อ กินปีใหม่คือกันนะนี่มาเด้อมาเด้อดุดดร้านน้านมงคูปีใหม่เั่นนี่ยินดีไม่แ่ายให้หพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เวลาเต้นระวังระวงแต่มันถ่ายบายุได้พ่อแม่พี่น้อง <c oughs> มันมีเพลงมีกินเหล้ากินยาก,กันกบเลยลงบุได้หรือพ่อแม่พี่นอ้นองบุเมนบุยกท่ายให้เบิงนะ่งไหมพ่อตัวไหน,ห,นหรือสาวเลยเฮ้ย <c> ร <oughs> ับก่อนเนาะกินนอกจอ Mm. Mm. <sus> <Gittemt>. ah. Bål. <Boy. sus> e no. กินเองประจักษ์เบื่อทำบุคลนายนม,มันตุ้นมันเป็นน้ำซดเลย <c oughs> มีน้ำมังไม้คือคนดับเคาซื้อดูกิ่นให้หมองมันเป็นปอกน้ำมังไม,ม้มันมีใบรสบอกว่ามันมีน้ำตาละเะขา,ากินบหม้ออะไรโอเค,อเคพี่น้องเอลก็มุ่อครบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องอีพีที่ติดตามมื่อนหร่ก็ดาดจุ่มซีนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอเลยเนาะกินจุ่มซีนงัวแล้ก็มีเทียนำ บุญปีใหม่กระดิ่งบินบุญปีใหม่ขับรถขับรางกันระวัดระวังและพ่อแม่พี่น้องไปเหนือลองไต้ไปใส่กระเล้วแต่ลงรถลงเรือครับระวัดระวังให้ปลอดภัยเด้อเอาบายบาย